อย่าเพิ่งพูด เหนื่อยอยู่
ชวนคุยไปก่อน
สวัสดีครับ ขอเสียงวัยรุ่น 90 ที่ยังมีแรงอยู่ ขอเสียงหน่อยครับ ว้าว วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงกับพี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนที่รู้สึกว่าเป็นไอดอลของเรา
ใช่ครับ
นะ แต่ผมยังรู้สึกว่าผม รู้สึกอิจฉาหลายๆ คู่ครับ ที่เขาได้มีโอกาสมา featuring กัน มาจอยกัน มากอดกันบนเวที อย่างเมื่อกี้
มาหอมแก้มกันด้วย
ใช่ ทำไมพวกเราไม่มีแบบนั้นบ้าง
ตอนโดมกับ
พี่มาชา
พี่ชา พี่ชุบด้วยอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้คนข้างหลังตะโกน
เสียงข้างหลังนะโอ้โหแบบขอบ้างขอบ้าง
ใครครับ
ผมเองฮะ ทำไมเราไม่มีซีนแบบนั้นบ้างอ่ะ
ออย
ฮะ
featuring กันไหม คนอื่นเขามีอ่ะเฮ้ย เห็นไหม
ก็ได้ เดี๋ยวจะคิดว่าเป็น พี่ตินาหอมแล้วกัน ทีหนึ่งเดี๋ยวลองนึกดู
โอ๊ยไม่ได้ มันไม่ใช่อ่ะ
อย่าทำอีกนะ
อย่าทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว มันรู้สึกว่าเราจะโอ้ ไม่น่าเลยว่ะ อ่ะ ไหนๆวันนี้ก็มาทั้งทีนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกเลยที่เราสามารถ ร้องเพลงแกรมมี่ได้เต็มปาก เพราะปกติเนี่ยเราจะไปแอบร้องตามร้านอื่นร้านนู่นร้านนี้
ใช่
ที่ลิขสิทธิ์เขาไม่รู้แต่วันนี้เขารู้เลยนะ หยอกหยอกนะหยอกหยอกเดี๋ยวมาตามเก็บลิขสิทธิ์เรานะ นะ
เป็น เวทีคอนเสิร์ตที่พูดได้ว่าเราชื่นชอบศิลปินแกรมมี่
ครับ ใช่
พูดได้แล้วตอนนี้พูดได้แล้ว
พูดได้แล้ว หลายๆคนจะคิดว่าเราโตมากับ RS แต่จริงๆพวกเราโตมากับแกรมมี่ครับ
ผมเนี่ย ชื่นชอบมากนะครับ
ใช่ใครครับใคร
พี่คริสติน่า
พิตินา
พี่ตินา ครับผม
ครับ ชอบยังไงฮะ
แต่จริงๆเลย พลิกล็อกกันนะดู ผมเต้นประจำ จะมีรัก นี่ น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวผุดเดี๋ยวบ่อเดี๋ยวผุด ทำไม ผมก็ชอบ โดยเฉพาะพี่ใหม่
ครับ
ตอนเด็กๆอยากร้องเพราะเหมือนพี่ใหม่
อ๋อ
แล้วก็ชอบความสวยของพี่มาชา อยากสวยเหมือนพี่ชา
เดี๋ยว ไอ้เมื่อกี้ที่มึงหอมเนี่ย
มันเป็นการหยอกกัน
อ๋อ
อย่าไปคิดมาก
<laughs>
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว จำเพลง ลิฟท์ออย ได้ไหมครับ ร้องตามได้เนาะ ถ้าร้องตามได้ช่วยกันร้องนะ